สวัสดีและขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านนิยาย by กุหลาบแก้วค่ะ ก่อนรับฟังนิยายเสียง กุหลาบแก้วฝากกดไลค์กดแชร์สักหน่อยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน และสำหรับท่านผู้รับฟังที่เข้ามาฟังใหม่ ฝากกดติดตามให้กุหลาบแก้วด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มฟังนิยายวิวาห์พรางรักตอนต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ วิวาห์พรางรักตอนที่สิบสอง การเข้าใจผิดของสามี เฟื่องฟ้าโผล่เข้ากอดเพื่อนๆด้วยความดีใจ เมื่อคืนก่อนเข้านอน เธอได้รับโทรศัพท์จากพันภพและรู้ว่าเขาบินมาที่ออสเตรีย ดังนั้นจึงนัดกันที่ร้านกาแฟเล็กๆในเมือง เพราะพันภพเองก็มีโปรแกรมที่จะซื้อของในเมืองนี้ด้วย ฉันคิดถึงพวกแกมากเลย ทั้งยายคุณหมอริน ทั้งนางปรินตัวแสบรวมทั้งแกด้วย เฟื่องฟ้าพูดด้วยน้ำเสียงสดใส พวกฉันก็คิดถึงแก ว่าแต่มาอยู่ที่นี่สักพักแล้วเป็นอย่างไรบ้าง สจวตหนุ่มเอ่ยถามเพื่อนสนิททันที ก็ดีนะ สามีแกเป็นอย่างไรบ้าง บอกมาสิ ก็ดี ปากจัดไปหน่อย แต่พอได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้น ก็เริ่มคุยกันรู้เรื่อง อย่าอารัมภบทมากได้ไหมนางเฟื่อง บอกมาดีกว่าว่าชอบเขาไหม พันภพถามในสิ่งที่อยากรู้ที่สุด ก็ดี เป็นสุภาพบุรุษ โดยรวมก็น่ารักดี เป็นผู้ชายที่ดีคนหนึ่ง เขาไม่พูดมาก แต่พูดออกมาแต่ละคำ ฉันละแทบหงาย เฟื่องฟ้าหัวเราะเบาๆเมื่อเอ่ยถึงเทเวอร์ ทำไมล่ะ พันภพถามต่อ เขาก็เหมือนกับทุกคนที่มองว่าฉันเสเพลเหลวแหลกไม่เอาไหน ไม่ได้เรื่องอะไรสักอย่าง คงต้องใช้เวลาสักพักเขาถึงจะรู้จักฉันมากขึ้น แต่แค่นี้ก็โอเคแล้ว เฟื่องฟ้าบอก แล้วทำไมแกไม่บอกเขาว่ามันไม่ได้เป็นแบบนั้น พันภพฟังแล้วก็อดสงสารเพื่อนไม่ได้ ภาพลักษณ์ของเฟื่องฟ้าที่หลายคนเห็นไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงเลยสักนิด สามีของฉันเป็นคนที่เชื่อมั่นในความคิดของตัวเองมากเหลือเกิน ไม่มีประโยชน์ที่จะบอกให้รู้ เขาอยากเข้าใจแบบนั้นก็ช่างเถอะ จะว่าไปก็สนุกดี ออกจะมีเรื่องให้จิกๆกัดๆกันได้ พันภพถึงกับถอนหายใจเมื่อฟังจบ เฟื่องฟ้าหยิ่งเกินกว่าที่จะแก้ตัวให้ตัวเอง ถ้าใครลองมองว่าเธอไม่ดี เธอก็จะไม่แก้ตัว ตรงกันข้ามยิ่งทำให้คนพวกนั้นคิดมากไปกว่าเดิมซะด้วยซ้ำ แกมันก็เป็นแบบนี้ ว่าแต่เท่าที่ฟังแสดงว่าตั้งแต่แต่งงานกันมา แกกับเขายังไม่ได้เอ่อ ยัง ฉันพยายามหาข้ออ้างถึงเอาตัวรอดมาได้จนถึงทุกวันนี้ไง สาวแสบบอกโดยไม่ปิดบัง พร้อมทั้งบอกวิธีการหลีกเลี่ยงให้เพื่อนฟังด้วย ทำเอาพันภพถึงกับหัวเราะด้วยความแสบของเพื่อน แกนี่มันร้ายที่สุด ร้ายไม่เปลี่ยน ให้ท่าเขาแล้วปฏิเสธเขา แกจะเลี่ยงได้นานแค่ไหน สักวันก็ต้องยอมเขาอยู่ดีเพราะแต่งงานกันแล้ว ฉันอยากให้ระหว่างฉันกับเขาค่อยๆเป็นค่อยๆไป ฉันชอบยั่วเขานะ แต่พอเขาเข้าใกล้ฉันก็ใจสั่นขาแขนพานสั่นไปหมด มันกลัวนะแก เธอสารภาพตามตรง หล่อนนี้มันจริงๆ ไปยั่วเขาบ่อยๆระวังนะ เขาจะทนไม่ได้ขึ้นมาแล้วลากขึ้นเตียง พันภพส่ายหน้า ฉันเอาตัวรอดได้อยู่แล้ว แกก็รู้ดีว่าฉันมารยาเยอะ เฟื่องฟ้าพูดทีเล่นทีจริง เออ เอาตัวรอดให้ได้ตลอดแล้วกัน ว่าแต่ออกมา สามีแกรู้ไหมเนี่ยว่าแกออกมาหาฉัน เขียนโน้ตบอกเอาไว้ว่ามาทำธุระในเมือง วันนี้ฉันจะอยู่กับแกจนถึงเย็นเลย รอส่งแกขึ้นรถกลับด้วย แล้วพรุ่งนี้เครื่องออกกี่โมง ออกสายๆ ฉันอยู่กับแกได้ถึงแค่บ่ายสามนะ เพราะต้องขับรถกลับเอง ฉันไม่ชินเส้นทางคงต้องใช้เวลาหน่อย เจอกันแป๊บเดียวเอง เฟื่องฟ้าบ่นพร้อมทั้งทำหน้าเศร้า อย่ามาทำหน้าเศร้า แกติดต่อกับพวกฉันในไลน์กลุ่มแทบจะทุกวันอยู่แล้ว พันภพดักคอ มันก็ไม่สนุกเหมือนคุยกันต่อหน้านี่นา มีตัวแสบเอ้ย พันภพอมยิ้ม รู้ดีว่าเพื่อนสาวอารมณ์อ่อนไหวเสมอ สจวตหนุ่มจับมือเธอแล้วดึงหญิงสาวเข้ามากอด เทเวอร์ยืนนิ่งไม่ขยับเมื่อเห็นเฟื่องฟ้ากอดกับผู้ชายอื่น ที่ตรงหน้าร้านกาแฟใจกลางเมือง มันทำให้อารมณ์ที่เย็นสงบของเขาร้อนแรงขึ้นมาเสียดื้อๆ วันนี้เธอออกมาจากบ้านตั้งแต่ก่อนเขาจะตื่น เขียนโน้ตบอกสั้นๆ โดยระบุว่าจะออกมาในเมืองและซื้อของกลับไปทำอาหารเย็นให้กิน นี่ถ้าไม่ออกมาจิบกาแฟก็คงไม่เห็นว่าภรรยาของเขาทำอะไรกับใครบ้าง สิ่งที่เห็นบอกถึงความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่ได้เป็นอย่างดี การหัวเราะต่อกระซิก การหยอกล้อ และความใกล้ชิดของทั้งคู่ทำให้เขาไม่พอใจเป็นที่สุด สามวันในการฮันนีมูน เทเวอร์ยอมรับว่าการที่ได้อยู่กับเฟื่องฟ้าเป็นช่วงเวลาที่มีความสุข เธอน่ารักสดใสช่างพูดช่างเจรจา ถึงแม้จะยั่วโมโหบ้างในบางครั้ง แต่ก็รู้สึกดีกับเธอมากขึ้น แต่ตอนนี้ความรู้สึกเหล่านั้นมันเปลี่ยนไปแล้ว ผู้หญิงคนนี้ใส่หน้ากากและมีมารยาเหลือเกิน เฟื่องฟ้าส่งยิ้มให้กับคนที่เดินมาหาโดยไม่ทันสังเกตสีหน้า เมื่อเข้ามาใกล้จึงเห็นสายตาที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความโกรธของเขา มันดูน่ากลัวและไม่น่าไว้ใจ เธอไม่เคยเห็นสายตาแบบนี้ของเทเวอร์มาก่อนเลย ดวงตาของราชสีห์ที่พร้อมจะขย้ำเหยื่อ ทำไมทำหน้าแบบนี้คะ เฮ้ย เฟื่องฟ้าตกใจเมื่อถูกเขากระชากเข้าไปหา ทำไมทำแบบนี้ เห็นผมเป็นตัวอะไร เขาถามเสียงเครียด ดวงตาคมจ้องหน้าเธอเขม็ง ทำอะไร คุณพูดเรื่องอะไร ฉันไม่เข้าใจ เฟื่องฟ้าตกใจและไม่เข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นในเวลานี้ คุณเห็นผมเป็นอะไรถึงได้กล้าทำเรื่องน่าเกลียดต่อหน้าคนนับร้อย เทเวอร์กระชากเสียงถาม คุณพูดอะไร ฉันเจ็บ ปล่อย เฟื่องฟ้าพยายามดิ้นรนให้หลุดจากการเกาะกุมนั้น ปล่อยแน่ แต่เราต้องคุยกันให้รู้เรื่องก่อน เขาเค้นไรฟัน พูดสายตาเต็มไปด้วยความโกรธ ฉันจะไม่คุยถ้าคุณยังอารมณ์เสีย คุณกำลังโกรธ เราคุยกันคงไม่รู้เรื่อง คุณรู้ดีแก่ใจว่าทำอะไรลงไป เขาพูดเสียงเข้ม พร้อมทั้งยกตัวเธอพาดบ่า โดยไม่สนว่าอีกฝ่ายจะโวยวายหรืออาละวาดมากแค่ไหน เทเวอร์เดินตรงเข้ามาในห้องนอนแล้วโยนเธอลงบนเตียงกว้าง ใช้ตัวเองคร่อมตัวเฟื่องฟ้าไว้ เหมือนเป็นกำแพงป้องกันการหลบหนี หญิงสาวมองเขาด้วยความตกใจ รู้ว่าภัยที่หลีกเลี่ยง มาหาเร็วกว่าที่คิดไว้ แต่ก็ยังพยายามทำใจกล้า ฉันไม่รู้เรื่อง คุณไปโกรธใครมาแล้วทำไมต้องมาลงที่ฉัน คุณออกไปหลั่นล้ากับผู้ชายในเมือง กอดกัน จับมือกัน ทำเหมือนว่าเป็นโสด เที่ยวให้ท่าผู้ชาย สีหน้าเขาแดงจัด สายตาที่จ้องมาก็แทบจะฆ่าเธอให้ตายเสียเดี๋ยวนั้น คุณกำลังเข้าใจผิด ฉันอธิบายเรื่องนี้ได้ หญิงสาวถึงบางอ้อ จะเข้าใจผิดได้อย่างไร คุณมันก็แค่ผู้หญิงรักสนุกที่ให้ท่าผู้ชายไปทั่ว ผมคิดว่าแต่งงานแล้วคุณน่าจะดีขึ้น เคยคิดว่าผมอาจจะมองคุณผิดไป คุณอาจจะไม่ใช่ผู้หญิงแบบที่ข่าวลือกัน แต่มันก็เป็นแค่ภาพลวงตา ที่คุณตั้งใจหลอกผม คุณยังไม่ทิ้งนิสัยเดิมเลยสักนิด รู้ไหม ผมเกือบจะเชื่อและมองคุณใหม่อยู่แล้ว เกือบจะคิดว่าคุณคงไม่กลับไปทำตัวแย่ๆ แต่ตอนนี้ผมเข้าใจหัวอกพ่อคุณแล้ว ว่าทำไมถึงอยากจับคุณแต่งงานและส่งไปให้ไกลๆ เฟื่องฟ้ามองหน้าเขาด้วยความผิดหวังและเสียใจมากขึ้น เมื่อได้ยินสิ่งที่พูด เขาเข้าใจผิดทุกอย่าง เธอเบือนหน้าหนีน้ำตาคลอ รู้สึกน้อยใจที่เขามองทุกอย่างในแง่ร้ายไปหมด ถ้าอยากให้ร้ายนัก เธอก็จะจัดให้ตามที่ต้องการ คุณมองฉันแย่มาตลอดอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ที่ผ่านมาฉันแกล้งทำตัวดีให้คุณตายใจ จริงๆแล้วที่อยากมาออสเตรียก็เพราะฉันนัดคู่ขาของฉันไว้ว่าจะมาเจอที่นี่ รู้ไหม ฉันต้องรอเวลาตั้งหลายวันที่จะแอบออกไปหาเขา เธอประชด พร้อมทั้งเชิดหน้ามองเขาด้วยความถือดี ไปหามันทำไม ไปทำอะไรกับมันมา ถามได้ ไปหาคู่ขาก็ต้องทำเรื่องอย่างว่าสิ ก็สามีไม่ได้เรื่องก็ต้องไปหาคนอื่นแทน เทเวอร์เม้มปากแน่น แล้วโน้มตัวลงมาหาเธอทันที และก่อนที่เฟื่องฟ้าจะร้องโวยวายอะไรออกมา ริมฝีปากของเขาก็ประกบเรียวปากอิ่มนั้นด้วยความรวดเร็ว เฟื่องฟ้านอนตัวแข็งด้วยความตกใจ เมื่อได้สติก็พยายามขยับตัวหนี แต่ก็ไม่ได้ผลเมื่อเขาขยับตามพร้อมทั้งกอดรัดเธอแนบแน่นมากขึ้น มือบางพยายามยกขึ้นมาข่วนหน้า แต่มันไม่ง่ายเมื่อเขารู้ทัน เทเวอร์จูบเธอรุนแรงมากขึ้น ยิ่งดิ้นเขายิ่งจาบจ้วง เฟื่องฟ้ารับรู้ได้ว่าเขาแข็งแรงขนาดไหน เธอเผยอปากเพื่อสูดลมหายใจเมื่อเขาผละออก แต่เขาก็ถือโอกาสฉกฉวยมอบจูบที่ลึกล้ำกว่าให้เมื่อสักครู่ เรียวลิ้นร้อนเข้าไปเกี่ยวกับวัดกับลิ้นนุ่มของเธอ ร่างบางกระตุกอย่างรุนแรงและพยายามดิ้นรน แต่แล้วก็ต้องอ่อนยวบเมื่อเขาใช้ประสบการณ์ที่มีมากกว่าทำให้คล้อยตาม เป็นเวลานานกว่าที่เทเวอร์จะยอมถอนริมฝีปากออก เขาผละจากเธอราวกับเป็นอะไรสักอย่างที่น่ารังเกียจ คนเลว สารเลว ทุเรศ คนน่ารังเกียจ เธอต่อว่าเขาด้วยน้ำเสียงสั่น น้ำตาคลอ ถ้าคุณไม่ชอบก็ไม่ควรจูบตอบ เขาย้อนและจูบเธออีกครั้ง หญิงสาวพยายามจะเบือนหน้าหนีเพื่อหาทางเอาตัวรอด แต่นั่นไม่ได้ทำให้เทเวอร์สะเทือนเลยสักนิด มือหนารวบกำปั้นน้อยๆของเธอเอาไว้ และจูบเธอลึกซึ้งกว่าเดิม แต่การจูบนั้นต้องมาสะดุดเมื่อเขารับรู้ว่าหญิงสาวกำลังร้องไห้ ชายหนุ่มถอนริมฝีปากอย่างไม่เต็มใจนัก และมองคนที่นอนน้ำตาไหลด้วยหัวใจที่อ่อนยวบ พร้อมประคองสองแก้มของเธอไว้ ก่อนจะก้มลงมาจูบซับน้ำตาให้กับคนที่กำลังร้องไห้ เฟื่องฟ้ากลั้นหายใจยกมือโอบรอบคอเขาไว้ การกระทำเช่นนี้ทำให้ชายหนุ่มพอใจ เพราะดูเหมือนว่าเธอกำลังโอนอ่อนผ่อนตาม แต่เมื่อเทเวอร์เผลอ เธอก็จัดการล็อกคอ และใช้ฟันของตัวเองกัดไปที่หูของเขาแรงๆ จนทำให้คนตัวใหญ่ร้องออกมาเสียงดัง เจ็บนะ เฟื่องฟ้าใช้โอกาสนั้นรีบลุกขึ้นยืน ก็ตั้งใจให้เจ็บ คุณเห็นฉันเป็นคนยังไง บอกไว้ก่อนนะ ฉันอาจจะเหลวแหลก แต่ฉันเลือก และตอนนี้ฉันไม่เลือกคุณ หญิงสาวตะโกนใส่หน้า เทเวอร์กระชากตัวเธอเข้ามาหาด้วยความโมโหอีกครั้ง คุณไม่มีทางเลือกหรอกเฟื่องฟ้า สิ่งที่คุณต้องทำตอนนี้คือทำหน้าที่ภรรยาให้ผมเดี๋ยวนี้ ไม่ ฉันไม่พร้อม เฟื่องฟ้าปฏิเสธเสียงดังกลับ ผมจะทำให้คุณพร้อมเดี๋ยวนี้ เขาซุกหน้าไปที่ซอกคอขาวนวลและเริ่มกลับมาจูบเธออีกครั้ง จูบที่สามารถทำให้ภรรยาผู้ไร้เดียงสาอ่อนละทวยได้ในเวลาไม่นาน คุณเป็นของผม แต่เราตกลงกันแล้วไงว่าฉันต้องพร้อม เฟื่องฟ้าเสียงสั่น พยายามหาทางเลี่ยงหนีจากจูบอันแสนทรงพลังนี้ มันพร้อม พร้อมถึงที่สุดแล้ว ถึงเวลาที่เราสองคน จะต้องทำหน้าที่สามีภรรยากันแล้วเฟื่องฟ้า เทเวอร์ตอบเสียงพร่า เริ่มควบคุมความต้องการของตัวเองไม่อยู่ แต่เรามีสัญญากันไว้จำไม่ได้เหรอ เพื่อให้การแต่งงานสมบูรณ์ ได้ เพื่อให้การแต่งงานสมบูรณ์ ใช่ไหม เฟื่องฟ้าเม้มปากเมื่อนึกถึงคำสัญญาที่แสนจะหยามหน้านั้น ใช่ มันถึงเวลาแล้ว เขาย้ำ ก่อนที่จะโน้มตัวลงมาหาเธออีกครั้ง คุณ จิตสำนึกของเฟื่องฟ้ากำลังตีกัน เขากับเธอเพิ่งจะทะเลาะกันเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมา และตอนนี้กำลังจะทำกิจกรรมอย่างอื่น ความกลัว ความกังวล ความวาบหวิว ความเขินอาย และความอยากรู้อยากลอง เริ่มตีกันมั่วไปหมด นี่คือเรื่องที่ภรรยาสามีควรมอบให้แก่กัน ผมทำด้วยความรู้สึกดี คุณเองก็เช่นกัน เทเวอร์ปลอบประโลมหญิงสาว เขาสัมผัสได้ว่าเฟื่องฟ้ามีบางอย่างที่ขืนขัด ไม่ใช่เพราะไม่ต้องการตน แต่เพราะความกังวลในจิตใจต่างหาก ทำไมคุณโกรธง่ายจัง เฟื่องฟ้าถามในขณะที่เทเวอร์พรมจูบไปที่ซอกคออย่างโหยหา ความหอมของตัวคุณทำให้ความโกรธหายไป ชายหนุ่มตอบเสียงพร่า เพิ่งรู้ว่าคุณแฮมิลตันปากหวานนะคะ แรงสัมผัสทำให้เฟื่องฟ้ารู้สึกผ่อนคลาย เรียกผมว่าไตร แฮมิลตันเป็นนามสกุล ภรรยาไม่ควรเรียกนามสกุลของสามี เขาพูดสั้นๆ และทาบริมฝีปากตัวเองลงบนริมฝีปากของเธอเพื่อหยุดการสนทนา ไตร ฉัน ถึงเวลาของเราแล้วเฟื่องฟ้า เทเวอร์ไม่รออีกต่อไป เขาจัดการเล้าโลมและทำให้เธอกับเขาหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันอย่างอ่อนโยนที่สุด ถึงแม้จะเป็นครั้งแรกในชีวิตของเธอ แต่เฟื่องฟ้าก็ทำมันได้ดี ความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นถูกปลอบประโลมด้วยไฟรักที่แสนหวานอย่างไม่รู้ลืมของเทเวอร์ ยามที่ทั้งคู่ปล่อยให้ความรู้สึกเป็นของกันและกันอย่างไม่ปิดบัง เทเวอร์แสนจะอ่อนโยนและถนอมเธอราวกับสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิต เขาอ่อนหวานแต่ก็รุกเร้าอย่างมีชั้นเชิงที่ซาบซ่าน แน่นอนว่าสิ่งเดียวที่เฟื่องฟ้าทำได้คือร่วมมือไปกับเขา และเรียนรู้ที่จะตอบสนองเพื่อให้เกิดความสุขต่อกันและกันในทุกวินาที เสียงครางแห่งความสุขดังระงมไปทั่วห้องนอนแล้วในเวลานี้ วิวาห์พรางรักตอนที่สิบสาม สามีภรรยาที่สมบูรณ์ เฟื่องฟ้านอนเงียบไม่ต่างจากเทเวอร์ที่นิ่งและเงียบกว่ามาก เขาหันมามองคนที่นอนอยู่ข้างๆ สายตาเต็มเปี่ยมไปด้วยความหวงแหน เฟื่องฟ้าบริสุทธิ์ผุดผ่อง เขาเป็นชายคนแรกที่ได้ครอบครอง และเป็นคนแรกที่ได้สัมผัสร่างกายที่แสนจะงดงามนี้ เขาพยายามจะอ่อนโยน ยามที่ไฟรักลุกโชน หญิงสาวบอบบางและน่าทะนุถนอมเสียเหลือเกิน ทำให้เขาต้องพยายามควบคุมความบ้าคลั่งของตัวเองให้มากที่สุด และผลที่ได้คือเขาคลั่งไคล้ในตัวเธอมากขึ้นกว่าเดิมอีก มีความต้องการที่ไม่รู้จักจบจากสิ้น เฟื่องฟ้าเป็นผู้หญิงคนแรกที่เทเวอร์อยากจะฝังตัวเองไว้ในร่างกายของเธออยู่แบบนั้น แต่ตอนนี้เขาเครียดและกังวลเพราะไม่รู้ว่าอีกฝ่ายจะรู้สึกอย่างไร เธออาจจะโกรธหรือเกลียดเขาไปเลยก็ได้ แต่สำหรับเขาแล้ว การที่เขาได้เธอมา มันเต็มไปด้วยความภูมิใจและหวงแหนมากซะจนตัวเองตกใจ เพราะไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าจะรู้สึกกับผู้หญิงที่นอนข้างๆมากมายขนาดนี้ เฟื่องฟ้าอยากจะร้องไห้แต่ก็ร้องไม่ออก มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะยอมรับ เธอเป็นของเขาโดยสมบูรณ์แล้วแถมยังยินยอมซะด้วย ยิ่งคิดยิ่งน่าอับอาย เพราะตอนแรกตีกันแทบตายแต่สุดท้ายก็จบลงที่เตียง เฟื่องฟ้า เทเวอร์เรียกชื่อของภรรยาด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนกว่าทุกครั้ง พร้อมทั้งทำท่าจะขยับตัวเข้าไปหา แต่เธอขยับตัวหนีซะก่อน สาวแสบกระชับผ้าห่มที่คลุมร่างกายไว้แน่นไม่หันมามองหน้าสามี และนั่นทำให้อีกฝ่ายเริ่มใจเสียแต่ก็ยังวางท่าอยู่ในที มือหนาเอื้อมไปลูบไหล่มน การกระทำของเขาทำให้เธอขนลุกซู่ขึ้นมาแทบจะทันที เฟื่องฟ้าเบี่ยงไหล่หลบ แต่ก็ต้องร้องออกมาเสียงดัง เพราะถูกคนที่นอนอยู่ ดึงลงมาให้นอนข้างกันอีกครั้ง พร้อมทั้งใช้แขนที่เต็มไปด้วยมัดกล้ามกักขังเธอไว้ใต้ร่างแกร่งของเขา คุณ เธอเมินหน้าหนีไม่ยอมสบตา รู้ไหมว่าตัวเองร้ายกาจแค่ไหน เขาเริ่มต่อว่าด้วยน้ำเสียงที่เข้มขึ้น แต่ทว่าสายตาอ่อนโยน อะไรนะ คุณทำให้ผมเสียการควบคุมตัวในหลายๆครั้ง เรามีเรื่องต้องพูดกันนะเฟื่องฟ้า ไม่มีค่ะ ฉันไม่อยากพูดกับคนเอาแต่ใจแบบคุณ ผู้ชายน่าเกลียด คุณขืนใจฉัน ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ เฟื่องฟ้าดิ้นหนี ใบหน้าหวานแดงก่ำเมื่อสบสายตาเขา คุณกล่าวหาผมรุนแรงเกินไป จริงอยู่ช่วงแรกผมอาจจะไม่น่ารัก แต่ต่อมา ผมอ่อนโยน และคุณเองก็ยินยอมโดยดีนะ เทเวอร์โน้มใบหน้าเข้ามาใกล้ แล้วหอมแก้มเธอฟอดใหญ่ เฟื่องฟ้าหน้าแดงเมื่อคิดตามที่เขาพูด มันเป็นประสบการณ์ที่ไม่น่าประทับใจ ฉันนอนกับผู้ชายมาตั้งเยอะ ไม่มีใครห่วยเท่าคุณ เธอตอบเสียงเข้มข่มความอายเอาไว้ แต่คนฟังกลับยิ้มเย็น ไม่เอาน่า อย่าประชดกันเลย ผมรู้ดีว่ามันไม่ใช่เรื่องจริง ผมต่างหากที่เป็นคนแรกของคุณ บ้า เกิดมาเฟื่องฟ้าไม่เคยอายใครเท่านี้มาก่อน คุณจะไปไหน เขาถามเมื่อเห็นว่าเธอทำท่าจะลุกจากเตียงอีกครั้ง ไปที่ไหนก็ได้ที่ไม่ต้องเห็นหน้าคุณ ฉันไม่อยากเห็นหน้าผู้ชายนิสัยเสีย ตอนนี้เพิ่งตีหนึ่งคุณจะออกไปไหน ห้ามทำเหมือนกับว่าผมเป็นของเล่นที่เบื่อแล้วจะทิ้งแบบนี้ คุณทำแบบนั้นไม่ได้ เทเวอร์แกล้งแหย่ เฟื่องฟ้าทั้งโกรธทั้งอาย เมื่ออีกฝ่ายพูดราวกับว่าเธอเป็นคนที่ข่มเหงน้ำใจเขา ตอนนี้ฉันปวดหัวแล้วก็เมื่อยไปทั้งตัว เพราะแบบนี้ไงเราถึงควรอยู่ด้วยกัน ทำไมคะ เฟื่องฟ้าไม่เข้าใจที่เขาพูด เทเวอร์ยิ้มพร้อมทั้งก้มมาหา ใช้จมูกตัวเองเขี่ยไปที่ปลายจมูกของเธอสองสามครั้ง เพราะผมเป็นต้นเหตุของเรื่องนี้ ที่คุณปวดเมื่อยก็เพราะ พอค่ะ หญิงสาวรีบยกมือขึ้นปิดปากสามี ผมจะดูแลคุณเอง และถ้าคุณดื้อ ผมจะทำให้คุณหาย คุณจำที่เราตกลงกันได้ไหมคะ ครั้งเดียวเพื่อให้การแต่งงานสมบูรณ์ เฟื่องฟ้าวกกลับมาเรื่องนี้ทันที จำได้ แต่ตอนนี้ผมอยากเปลี่ยนข้อตกลงแล้ว ชายหนุ่มพูดหน้าตาเฉย คุณจะกลืนน้ำลายตัวเองเหรอคะ อย่าลืมสิ คุณพูดเองว่าคุณรังเกียจฉัน หญิงสาวท้วง บังเอิญว่า ผมเป็นพวกไม่กลืนน้ำลายตัวเอง แต่ก็ไม่ยอมเสียเมียตัวเองไปไง ชายหนุ่มยิ้มกรุ้มกริ่ม แววตาเจ้าเล่ห์ ฉันไม่ยอม คุณต้องรักษาสัญญา เฟื่องฟ้าดื้อดึง อย่าดื้อกับผมเลยนะ เทเวอร์เริ่มอ้อนบ้าง ถ้าดื้อล่ะ ถ้าคุณดื้อ ผมจะปราบคนดื้อด้วยการทำให้คุณลุกจากเตียงไม่ไหวกันเลยทีเดียว บ้า เฟื่องฟ้าหลบสายตาคมทันที ที่บ้าก็เพราะคุณ เขาขยับตัวลุกขึ้นจากเตียง หญิงสาวเบือนหน้าหนีด้วยความเขินอาย เพราะเขากำลังเปลือยอยู่ต่อหน้า แถมจงใจเปลือยด้วย ปล่อยนะ เฟื่องฟ้าร้องเสียงหลงเมื่อถูกเขาอุ้มจากที่นอน จะอาบน้ำให้ไง ไม่ ปล่อย ทำอย่างนี้ไม่ได้ เธอโวยวายเสียงดัง ทำไมจะทำไม่ได้ ไม่อายหรือไงเดินแก้ผ้าในบ้าน เฟื่องฟ้าถาม ทำไมต้องอาย บ้านนี้มีเราอยู่แค่สองคน เราสองคนเห็นกันและกันถึงไหนต่อไหนแล้ว เขาพูดหน้าเป็น คุณไม่อายแต่ฉันอาย จะอายทำไม ร่างกายของผมไม่ได้มีอะไรน่าเกลียด ส่วนคุณก็สวยงามไปหมด รับรองได้ว่า ผมคงต้องทำให้ตัวเองเปลือยตาม แล้วก็ประกอบกิจกรรมเข้าจังหวะมาทั้งวัน เทเวอร์พูดอย่างอารมณ์ดี เฟื่องฟ้าหยิกแขนของเขาทันทีด้วยความเขิน รู้สึกแปลกใจที่เห็นเขาพูดแบบนี้ ตอนนี้สิ่งที่คุณควรทำคือตามใจผม ตกลงไหม ต่อให้ไม่เต็มใจคุณก็หาทางทำตามใจตัวเองได้อยู่ดี หญิงสาวประชดเพราะรู้ทัน รู้แบบนี้แล้วแสดงว่าจะไม่ขัดขืนไม่ดื้อใช่ไหม จะพยายามก็แล้วกัน เธอตอบอย่างขอไปที เป็นคำตอบที่แย่ที่สุดเท่าที่เคยได้ยินมา เฟื่องฟ้าชำเลืองมองคนที่เดินวนไปวนมาอยู่รอบอ่างอาบน้ำด้วยความแปลกใจ ตอนนี้เขาสวมเสื้อคลุมแล้วเลยทำให้เธอมองได้อย่างสนิทใจมากขึ้น เธอถูกเขาจับมานั่งในอ่างอาบน้ำที่มีเพียงแค่ฟองสบู่เท่านั้นที่ปกปิดร่างกาย เทเวอร์เดินจากไปเพียงไม่กี่นาทีเขาก็กลับมาอีกครั้งพร้อมกับบรั่นดี จะดื่มตอนนี้เลยเหรอคะ ผมจะดื่มกับคุณ ฉันไม่ดื่มแน่ เธอปฏิเสธอย่างรวดเร็ว เขายิ้มก่อนจะกระดกมันลงคอ จากนั้นก็ค่อยปลดเปลื้องเสื้อคลุมของตัวเองออกช้าๆไม่รีบร้อน จะทำอะไร เธอถามเสียงสั่นเมื่อเห็นเขาเปลือยอยู่ตรงหน้าอีกรอบ แต่ถึงจะอายก็ไม่ละสายตาจากเรือนร่างที่เต็มไปด้วยความงดงามของกล้ามเนื้อเลย ก็เห็นอยู่ว่ากำลังจะลงอ่าง จะลงมาได้ยังไงก็ฉันนั่งอยู่ในอ่าง เทเวอร์ยิ้มพร้อมทั้งก้าวลงไปในอ่างอาบน้ำ ขยับตัวเข้าไปนั่งซ้อนทางด้านหลังของเฟื่องฟ้า เขาใช้วงแขนที่แข็งแรงโอบกอดผู้เป็นภรรยาเอาไว้ ใบหน้าหล่อเหลาซุกลงที่ซอกคอขาวนวลอย่างอดใจไม่ไหว เฟื่องฟ้าขนลุกซู่ จะขยับตัวหนีแต่ก็ทำไม่ได้เพราะถูกกอดเอาไว้แน่น อย่าพยายามหนีเลย อย่าพยายามต่อต้านความต้องการของตัวเองด้วย เขากระซิบเสียงสั่นพร่า มือไม้เริ่มป้วนเปี้ยนไปทั่วร่างกายของเธอ หยุดนะ อย่าห้ามเลย ผมอยากมอบร่างกายของตัวเองให้คุณ อารมณ์และความปรารถนาของเทเวอร์กลับมาอีกครั้ง เขาโหยหาและอยากอยู่ใกล้เธอตลอดเวลา แต่ฉันไม่ได้อยากได้ร่างกายของคุณซะหน่อย เธอพยายามผลักไสออกห่าง แต่ความลื่นของฟองสบู่อยู่บนตัวทำให้ทุกอย่างเลวร้ายมากขึ้น ร่างกายของทั้งคู่ถูไถกันไปมาจนสติเธอแทบหลุด เพราะเริ่มเคลิ้มตามเมื่อถูกเล้าโลม แต่ผมอยากให้คุณไม่มีทางอื่นนอกจากยอมรับเท่านั้น คนเอาแต่ใจกระซิบข้างหู ยัดเยียดกันชัดๆ เฟื่องฟ้าต่อว่าเขา ผมยอมรับ แต่ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะพูดกัน รู้ไหมว่าคุณเป็นตัวยุ่ง เขาต่อว่าแต่ก็ไม่จริงจังนัก ในเมื่อคิดแบบนั้นก็อย่ายุ่งกับฉันสิ ทำไม่ได้หรอก ก็ยุ่งไปแล้ว ยุ่งแล้วก็ต้องยุ่งให้ตลอด รู้ไหมคุณทำให้ผมไม่สงบเลยให้ตายสิ เทเวอร์อยากจะตบหัวตัวเองแรงๆสักสามสี่ครั้ง เมื่อเห็นรอยแดงที่ซอกคอและแขนของเฟื่องฟ้า เขาจูบตรงรอยแดงนั้นอย่างแผ่วเบา หญิงสาวพลิกตัวหันมามองแล้วพูดต่อว่า ตอนนี้ฉันอยากกลับห้องของตัวเองแล้วค่ะ ยังไม่ให้กลับ ต่อไปนี้เราต้องนอนห้องเดียวกัน คิดว่าจะบังคับได้เหรอ ได้ไม่ได้ก็ลองดู ถ้าดื้อก็ไม่ต้องออกไปไหนทั้งนั้น อยู่กันบนเตียงนี่แหละ จะจัดให้มันหนักทั้งคืนเอาให้ฟ้าเหลืองกันไปเลย เขาขู่พร้อมขยับตัวเข้าหา เฟื่องฟ้าขยับตัวหนีการรุกราน แต่แล้วเธอก็พลาดตกเตียงลงไปนอนบนพื้น โอ๊ย จะทำอะไรน่ะ เฟื่องฟ้าหน้าแดงก่ำ เมื่อเห็นเขาเดินตัวเปลือยมาหา เทเวอร์อุ้มเธอขึ้นไปวางบนเตียงอย่างถนอม ไม่ทำอะไรหรอกน่า ผมกำลังพยายามอดทนต่อความต้องการของตัวเองอยู่ เพราะรู้ว่าคุณเหนื่อยมากแล้ว คนบ้าไปเอาเรี่ยวแรงมาจากไหน เฟื่องฟ้าบ่นพึมพำ ผมก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน ผมไม่เคยเป็นแบบนี้กับใครเลย ชายหนุ่มบอกตามตรง เชื่อใจได้แค่ไหน กับคนอื่น คุณคงไวไฟมากกว่านี้สินะ ผมรับรองว่าไม่เคยมีเรื่องแบบนั้น เฟื่องฟ้ามองคนที่นอนหลับอยู่บนเตียงด้วยท่าทางที่ดูสบายอกสบายใจ แล้วเม้มปากแน่น เธอมองคนที่อยู่บนเตียง คิดถึงคำพูดที่แสนจะร้ายกาจของเขาเมื่อครั้งแรกที่พบกัน นึกอยากจะเอาคืนกลับบ้าง อยากให้เขาคลั่งหรือบ้าไปเลยยิ่งดี ให้สมกับคำพูดดูถูกเหยียดหยามที่เคยทำร้ายน้ำใจเธอ มันจะไม่จบแค่นี้แน่ เรื่องนี้เธอจะต้องเอาคืนอย่างสาสม เฟื่องฟ้าถือกระเป๋าในมือแน่น พร้อมทั้งหันหลังให้กับคนที่นอนอยู่บนเตียง ก่อนจะตัดสินใจเดินออกไปจากบ้านเงียบๆ เทเวอร์อยากจะบ้าตายเมื่อรู้จากคนดูแลบ้านว่า ภรรยาของเขาถือกระเป๋าออกไปที่ท่าเรือตั้งแต่เช้ามืด ทั้งที่ตอนแรกคิดว่าเธอคงจะกลับไปที่ห้องนอนของตัวเอง ทำไมถึงปล่อยให้คุณนายออกไปคนเดียว เขาถามคนดูแลบ้านด้วยน้ำเสียงเอาเรื่อง ผมไม่กล้าห้ามเธอครับ คนงานก้มหน้า ไปส่งที่ท่าเรือแล้วเธอบอกไหมว่าจะไปไหน เห็นว่าจะนั่งเรือต่อไปนั่งรถไฟที่ซานบรูค แล้วก็ว่าจะไปเดนมาร์กหรือเช็กนี่แหละครับ แต่ว่าคุณนายได้ตั๋วเวลาสายๆ ประมาณเก้าโมง คำตอบของคนดูแลบ้านทำให้ชายหนุ่มเหลือบมองนาฬิกา ตอนนี้น่าจะยังทัน วิวาห์พรางรักตอนที่ สิบสอง และ สิบสาม ก็จบลงไปแล้วนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ชอบกันไหมเอ่ย ต่อไปเฟื่องฟ้าจะเอาคืนเทเวอร์อย่างไรก็ต้องโปรดติดตามฟังตอนต่อไปนะคะ สำหรับท่านใดอยากอ่านหนังสือเรื่องวิวาห์พรางรัก ก็สามารถเข้าไปได้ที่ เมบมาร์เก็ต ดอท คอม แล้วพิมพ์ชื่อนิยายไปเลยค่ะว่าวิวาห์พรางรัก หรือไม่ก็พิมพ์นามปากกานะคะ พิมพ์คำว่ากุหลาบแก้วเข้าไปก็จะขึ้นวิวาห์พรางรักมาให้ค่ะ ถ้าชอบก็โหลดสนับสนุนผลงานกันได้ แต่ถ้าอยากได้เป็นรูปเล่มนะคะ ร้านหนังสือออนไลน์น่าจะยังพอมีอยู่ค่ะ หรือไม่ถ้าไม่มีแล้วก็คงจะต้องตามหาในร้านหนังสือมือสองนะคะ เพราะตัวกุหลาบแก้วเองตอนนี้ก็เหลือแค่สองเล่มเท่านั้นเอง สำหรับตอนหน้านะคะ มาติดตามกันดีกว่าว่าเฟื่องฟ้าจะเอาคืนเทเวอร์อย่างไรบ้าง สำหรับคลิปนี้หากมีข้อผิดพลาดประการใดอ่านเร็วเกินไป อ่านช้าเกินไป ลิ้นรัวเกินไป ขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้คงต้องบอกว่าขอให้มีความสุขกับการฟังนิยายเสียงนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แล้วพบกันค่ะ